สุขสบายดีสบายดี FC ทุกท่านที่เขาเบิ่งเขาชมส่องป้าเม้าสบายดีตอนสวยๆเด้อ ทักทายสบายดีผู้อยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหมองทุกบ่อนหรือว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทยก็ดี พี่น้องบ้านเฮาก็ดีเนาะทุกหมองทุกบ่อน ยินดีต้อนรับที่เขาเบิ่งเขาชมซอกป้าเม้าเนาะ บ่ว่าจะเป็น FC ผู้ติดตามตั้งแต่ต้นเนาะจนถึงปัจจุบัน แล้วก็ FC ผู้ที่เขามาเบิ่งใหม่ เบิ่งแน่น้องซี <laughs> เว้ายังบ่ทองน้องซีนะ น้องชี สื่อดาราผู้เด้ ซีนะบ่แม่นหยังได้พี่น้องได้ใช้ยาสื่อซีนะได้มาจาก แม่นกไปหาขี้ซี่ อยู่ดง ไปหาขี้ซี่ไกลอยู่ดงพอ ขี้ซี่ก็คือยางจิกหั่นละ ถือผ้าเท้าซี่ท้องบากใหญ่ไปหา ขี้ซี่มาขายเนาะ คนไปหาขี้ซี่ก็ใส่ส่งใส่กางเกงแล้วเนาะพี่น้องไป ได้จะว่าไปเจ็บท้องได้ลูกอยู่กลางดง ความลำบากกากกรรมพี่น้องเอ้ย ผู้ขาสิเอิ้นกากกรรมซะ ไปเจ็บท้อง ไปผัดไปกับผัว ไปผัดไปคนละทีบเนาะแม่นสิไปตามหลังกันเด้ ของไปหาขี้ซี่เนาะก็ไปคนละทางแหละ ไปเจ็บท้องอยู่กลางดงพอ ไปก็ไปกับหมู่แน่กับอัน อ้ายแน่ อ้ายลูกป้าลูกลุงนี่แหละพี่น้องญาติญาติกันนะ ไปเจ็บท้องอยู่กลางดงโอ้ยจักสีแม่นยังได้พี่น้อง นึกภาพเอา ไปออกอยู่กลางดงพุ่นนะเท้าซีนะพอสิได้ใช้ยามา จะว่าสมมาสร้างเป็นเอิ้นหาผัวก็บ่เห็น เอิ้นก็บ่ได้แล้วเนาะคนเจ็บ กับผู้เป็นอ้ายหะและเอิ้น กับบ่จักแนวเสียได้ใส่อันกระสอบขี้ซี่พี่น้องเอ้ยพอดีอันคนเห็ดสวนมันอยู่แถวข้างดงนะเขาเจ้าได้ยินเสียงเอิ้นเสียงหยังเขาเจ้าก็แล่นมาเบิ่ง เขาเจ้าก็ไปหาสินหาอัน หาอีหยังมาให้สินแล้วก็ผ้าห่มว่าซั่นผ้าห่มมาให้ โอ้ยความลำบาก ก็เลยได้ใช้ยาสื่อซี อันเราไปได้อยู่กลางดงก็เลยเอิ้นน้องซีดง กลางดงกลางป่า อ่ะบัดนี้ละแห่ติดหลังเอ้ยเอ้ยว่าสันเจ็บก็เจ็บแห่ติดหลัง ก็อ้ายแหละ อ้ายซับว่าอ้ายอัน บัดนี้เพิ่นเล่านะโอ้ยจะเป็นศาสตร์ซ้ำละครสั้นเรื่องหนึ่งยังวะ อันผู้อันอ้ายนะเอิ้นหาผัวทางใดก็ห้อยคนเขาโคกเนาะ คนขึ้นโคกขึ้นป่ามันสิได้ยินบ่ อ้ายก็บ่จักไล่ก็อ้ายและอันส้มเอาน้อง ส้มเอาสาวนกนะคลอดลูกบ่จักแนวเห็ดมาแก้กางเกงออกเอาผ้าอัน ทงกระสอบอันใส่ขี้ซี่หั่นและห้องสิเอาหยังห้องบ่มีแนวห้องเนาะ ห้องเอาเท้าซีดงละก็เอิ้น ให้คนซอย เอิ้นให้คนซอยแล้วก็คนข้างอัน ข้างดงข้างป่าหั่นแหละเขาเจ้าเฮ็ดไร่มันแล้วเขาเจ้าได้ยินเขาเจ้าแล่นมาเบิ่ง เอาผ้าอันเอาสินเอาหยังมาเสร็จเอาปุ้ยยังว่า บัดนี้ก็โทรอันติดต่อมาทางบ้าน ให้แต่ว่าจื่อเบอร์โทรเบอร์โทรกันพี่น้องติดต่อทางบ้านให้เอารถก็เพื่อสิไปฮอดเพื่อสิแล่นอันตามทางเพื่อสิไปฮอดดงเขาได้พี่น้องดงอัน ดงไกลเติบทางอันบ้านห้วยขยองพุ่นนะ แล้วก็ครึ่งไปทางพลทันนาคำ พลทันนาคำนี่ทางไปบ้านพระธาตุโพนมาความไกลมึงดู ไปหาขี้ซีมาขาย เบิ่งส้มสำนีเนาะพี่น้องเนาะอันผู้เกี่ยวเขา วันนี้ป้าเม้าสิพามาเบิ่งอันป้าเม้าเฮ็ดกิน พามาเบิ่งป้าเม้าเฮ็ดกินป้าเม้าจะหั่นหมูนี่หั่นไปครึ่งหนึ่งแล้ว หั่นหมู อาหารกะ สำได้สำมีเนาะพี่น้องเนาะอิ่มแน่บ่อิ่มแน่ก็จัดมาระเบียบซ้ำนี่แหละ ใส่ระเบียบซะพี่น้องเอ้ยสิกินสลุยสลายก็บ่ได้เนาะ อันหมักหุงแล้วก็หมู2 กิโลมื้อนี้นะ หมูกับหมูบ่แดนอันนั้นดอกบนสามสันนำ แต่ว่าป้าเม้าบ่หั่นใส่มันเป็นมันจังได้สิเป็นลมแดดก็แดด ย่านอันมันและย่านเวียนหัวผะอืดผะอม เดป้าเม้าเอาออกเนาะป้าเม้าบ่เอาใส่มัน เป็นอันหรือเป็นอัน เขาเจ้าแบบเขาเจ้าคายใส่กันเลยหั้นนะ โลหนึ่งอัน โลหนึ่งร้อย อัน ร้อยเท่าได้เนาะเบิ่ง140 บาทนี่แหละพี่น้องประมาณ140 บาทนี่แหละมันเป็นเงินบาทเนาะ ซื้ออยู่2 กิโล ป้าเม้ากสิมาหั่นพี่น้องบัดนี้หั่น เมนูตอนเพลนอันนี้ ก็มีอันซ้ำห้องไว้ถืออัน ซ้ำห้องไว้นะปลากระป๋องพี่น้องเอ้ย อาหาร <laughs> อัน เบิ่งก่อนป้าเม้าคิดว่าเฮ็ดมื้อละ2เมนูก็พอนะ คันอัน ปลาทูนี่มันพอกินแล้วป้าเม้าสิเอาไว้มื้ออื่น คันสิให้เหลือเฟือก็เอามาเฮ็ดเบิดเนาะแต่ว่า ยอมกินนะ <laughs> ยอมกิน ป้าเม้าก็สิเก็บไว้อันป่นมื้ออื่นเนาะปลาทูน้องเก็บเอาหายได้หอยไว้อยู่ ไข่แต่เช้าแพงเรา นอกน้ำแข็งมันแข็งไปตั้งโตเลย เก็บคือสิบ่เป็นหยังดอก หั่นซะก่อนเนาะมันสิสะเวลาได้เนาะ มาหั่นหมูก่อนเนาะ เสียงหัวแม่กิ่ง แม่กิ่งนี่สุดยอดเลยความทน ความขยันมีน้ำใจพี่น้องเอ้ยขอบมุกขอบใจละลาย ผ่านช่องอีกเนาะ มันแดดแห้งแต่ว่าไข่มันอยู่มีลมอยู่มื้อนี้ มีลมในจักหน่อย หากความแดดนี่บ่ต้องเว้าถึงเลย สุดยอด ศูนย์ยูนิเทลโทรมาให้ป้าเม้าไปลงทะเบียน แล้วก็เลยป้าเม้าก็ยังเลย บ่ได้ลงเกี่ยวเขาเพราะว่า จักเขาสิโทรมาปันอันตอนใดแล้ว เขาเจ้านัดว่า เขาเจ้าสิโทรบอกเขาเจ้ายังลงให้คนอื่นอยู่ ป้าเม้าบอกว่าป้าเม้าออกมาหน้าเกี่ยวเขา ขันเจ้าอันนั้นจึงโทรบอกเด้อ เพิ่นก็เลยว่า คันแล้วแล้วสิโทรบอกเพิ่นว่า ป้าเม้าก็เลยบ่ลงเกี่ยวเขาเพราะว่าคันเฮาไปลงเกี่ยวเขาแล้วเพื่อปั๊บเขาเจ้าโทรมาแหละ เฮาสิบ่มีเวลาเฮ็ดกิน อันนี้ไข่แน่เนาะเฮาหั่นเฮาเตรียมไว้ ก็เลยบ่ได้ลงเกี่ยวข้าวปกติน่ะปั้นข้าวเช้าแล้วล่ะเฮาก็สิลงเกี่ยวข้าว อันสวยประมาณ 10:30 แล้วเฮาก็ขึ้นมาเฮ็ดกินเนาะ ใช้เวลาเฮ็ดกินประมาณชั่วโมงหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวนี่นะ แต่ว่ามื้อนี้ บาดนี้ผัดงัวก็ เกี่ยวข้าวกันหน้าผู้งัวอัน คือสิแม่นงัวแถวหน้าไก่นี่แหละพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยมาไล่งัวนำอะ แล้วน้ำล้างหมูนี่บ่เป็นฐาน บ่ทั้งเกี่ยวข้าวบ่ทั้งไล่งัวได้พี่น้อง ผู้แล้วก่อนผัดปล่อยมา แต่ว่าโอ้ปกตินี่ ต้องให้คนแล้วเบิดทุกเจ้าเขาเจ้าจึงปล่อย กะเบิ่งกะในแจ้ให้หน้ากะหัวเตะผ่อนเขา เตะผ่อนเขาเจ้าโอ้ อดเอาเนาะพี่น้องเนาะอีหยังกะมันธรรมชาตินั่นนี่แหละ เอาหลายกับบ่ได้เนาะคนเฮาต้องอาศัยกันอยู่ใกล้กัน อยู่ใกล้กันมันกะผู้หนึ่งมีสัตว์ผู้หนึ่งบ่มีกะ คือสิยากคือกันเขาเจ้ากะ จักงัวไผประมาเอาก็บ่ฮู้ น้องอ้นมาไหลอยู่ มากก็บ่ได้มาเรื่อยๆดอกมาเป็นยามไหลลงผู้ใด จักว่างัวน้องอ้นบ่ได้ <laughs> คนเฮาอยู่อัน เกิดมาอยู่น้ำกันน่ะต้องอาศัยกันไผกะบ่ ล้วนดอกพี่น้องเอ้ยบ่แบบ บ่สมบูรณ์ดอกบ่ perfect เบิดดอกหั้นนะ เอาสิไปว่าเอาแต่อารมณ์ก็บ่ได้เนาะต้องมีเหตุมีผล ซี้นหมูก็ให้ป้าดำให้อัน ป้าดำจีคูณ เอาแล้วก็ถือมาหลัดกันอยู่หน้าพี่ได้ <laughs> ซื้ออยู่คุ้มโนนสว่างซี้นหมูนะ คุ้มโนนสว่างคุ้มป้าดำนี่ขายซี้นหมู เพิ่นเป็นของเงินหน่อย อ้าว <laughs> ฮุบนะแม่ลูก <laughs> กางเกงขาดเป้า <laughs> ใส่สบายดีนะลูก
ดี
สบายดี เอ้ย ย่างส่งขาดเป้ากระดุงมาโอ้ย ชี้เอ้ย อ่ะมาเบิ่งทางนี้เนาะ มาเบิ่งทางนี้ต้มปลาทูพี่น้องต้มปลาทู ต้มปลาทูสิเฮ็ดอันป่นปลาทูเนาะ ตอนแรกว่าสิบ่เฮ็ดพี่น้อง มาเบิ่งมาสังเกตไปสังเกตมาเอ้า ยันบ่พอกินมันสิลำบากเด้เนาะเดี๋ยวบ่มีแห้งขึ้นไป ก็สิพอเหลือกินจังว่าอิ่มหั้นนะก็เลยคิดเบิ่งเอ้า แนมลงไปทงหน้าพอ8คนล่ะ8คนนะแรงงาน จักไผแหน่สาวจอย แล้วก็เจคูนป้าดำ สนุกสาวขาวแม่กิ่ง แม่กิ่งแล้วก็ น้องกิ่ง7คน8สาวแพง พอดี10ทั้งน้องซี่ป้าเมาโอ้ ก็เลยมานับเบิ่งเอ้า ก็เลยสิเฮ็ดเมนูอันเพิ่มเนาะ ขอบคุณทั้งน้องเก็บสิจัดไปเนาะป่นแต่ว่าสิบ่ได้ตามสเต็ปปานใด <laughs> มักพริกสดก็บ่มี อัน อยากจีบักพริกหอมๆอันเสียบหัวหอมจีหอมๆมันก็ คือสิบ่อันนั้นปานใดเนาะแต่ว่า สิหั่นหอมสดเอาก็สิแซ่บคือกัน มีป่นก็ต้องมีลวกผัก ผักเก็บจากสวนครัวพี่น้อง สดๆเนาะ ผักปังมีผักปัง ยอดบะบวบ <laughs> แล้วก็ลวกกะหล่ำปี ไว้กินกับป่น มาหน้าป้าเม้านี่ธรรมชาติเด้ดังฟืน ดังฟืนลุกทึ่นๆอยู่ หมอกระดำ ดำปื้อ <laughs> สิประมาณนี่ล่ะ ดำปื้อเลย ตักขึ้นไปที่เฮียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้ว ป้าเม้าจะจบคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อท้ายคลิปนี้ขออวยพรไส้ให้พี่น้องทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการเด้อ พร้อมทั้งน้องเก็บพร้อมเนาะแล้วก็ FC ทุกท่านทุกคน มื้อนี้ได้อาหารน้องเก็บ มาประกอบส่วนเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขโชคดีเบิดทุกท่านทุกคนเด้อบ๊ายบาย